ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปจับกุมตัวนักค้าเฮโรอีนค่ะคุณผู้ชมคะ
โอ้ฮะ
จับได้แบบคาหนังคาเขาเลยและตอนที่จับได้ค่ะคุณผู้ชมคะเฮโรอีนที่เขาลักลอบจะเอามาขายเนี่ยมูลค่าถึง22ล้านบาทเลยค่ะ นี่เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะคุณผู้ชมคะมากันหลายนายแล้วก็คือมีรถที่ขับสกัดไล่ล่าหลายคันค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะสกัดจับรถคันสีเทาคันนี้ที่มีนักค้าเฮโรอีนเนี่ยมากับรถคันนี้ค่ะ
อืม
คือก่อนหน้านี้ตำรวจเขาสืบทราบมาก่อนว่าแก๊งนี้มันเป็นแก๊งค้ายาไงเขาก็เลยวางแผนล่อซื้อนะคะผู้ต้องหาก็หลงกลหลงเชื่อค่ะก็เอาเฮโรอีนเนี่ยแหละไปโยนเอาไว้ในจุดนัดแล้วก็ขับไปทางร้านสะดวกซื้อที่เป็นสาขาหน้าสนามบินนานาชาติหาดใหญ่ ผู้ต้องหาทั้ง3รายมีใครกันบ้าง แหมเป็นคนไทยทั้งหมดเลยนะ
ครับ
ชื่อว่านายสมเกียรติชมประยูรหรือว่าเก่งนายเดชเปาซีแวนกูโนะหรือว่ายีนายอนุวัฒน์พันชูหรือกอนีค่ะคือทั้ง3คนนี้ นายสมเกียรติเป็นคนรับสารภาพบอกว่าเขาได้รับค่าจ้างมาอีกทีหนึ่งนะเขาคือเป็นแบบนักบินนะเขาคือเป็นคนส่งยานะ
ฮะ อา
ได้ค่าจ้างถ้าส่งเสร็จเนี่ย
โอ้โฮ
75,000แล้วก็ค่อยเอาไปหารกันเนาะแต่ทีเนี้ย
ครับ
ยังไม่ได้ค่าจ้างนะโดนจับก่อนค่ะ ด้านของอนุวัฒน์ก็ให้การว่าเขามีหน้าที่เป็นคนกลางในการติดต่อไปหายาเสพติดเท่านั้นและครั้งนี้ถ้าได้อ๋อเขาจะได้อีกส่วนต่างอีกต่างหากนะสำหรับอนุวัฒน์เนี่ย
ครับ
เขาจะได้เงินค่าติดต่อประสานงาน
อืม
45,000 แล้วก็ต้องเข้ามาสู่วงการค้าเฮโรอีนเพราะว่าอ้างไงตกงานอย่างนี้คนตกงานทั้งบ้านทั้งเมืองมันไม่ไปขายยากันหมดหรอ
ครับ
คุณคิดดีไม่ได้ต่างหากล่ะเดิมนี่มีอาชีพอะไรบอกว่ากรีดยาง ที่บอกว่าตกงานเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก โอ้มันเพิ่งตกเองไม่ใช่เหรอ ขออ้างจังเลยอ่ะ
คือต่อให้ยังไงก็ตามอะมันอ้างไม่ได้
มันไม่ได้ตก365วันไหมอ่ะเขาบอกว่าฝนตกขาดรายได้ก็เลยมารับส่งเฮโรอีนแถมคือทั้ง3คนถูกจับแต่เจ้าหน้าที่ก็ตามไปจับได้ทั้ง3คนแล้วก็พาไปชี้จุดที่ทิ้งเฮโรอีนจุดทิ้งน่ะอยู่ที่ริมถนนพื้นที่ตำบลทุ่งตำเสาอยู่ที่หาดใหญ่สงขลานี่แหละค่ะจุดดังกล่าวพอไปถึงเฮโรอีนมันก็ยังอยู่นะในสภาพที่อัดแท่งมา30แท่งรวมมูลค่าได้22ล้านบาทค่ะ
อืม
ก็เบื้องต้นเนี่ยมันเป็น สันนิษฐานว่าเป็นเฮโรอีน นะผมแจ้งข้อกล่าวหาพวกเรา3คนเนี่ย ร่วมกันจำหน่าย ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือเฮโรอีน นะ โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายและจำหน่าย
ชนิดร้ายแรงด้วย
เข้าใจไหม
เนี่ยนะการจับกุมครั้งนี้ได้ของกลางอย่างอื่นเพิ่มด้วยก็คือเก๋ง2คันโทรศัพท์มือถืออีก4เครื่องและก็สืบเนื่องมาจากว่าตำรวจเนี่ยเขาได้รับรายงานว่าเดี๋ยวจะมีการนัดส่งนะเฮโรอีนล็อตใหญ่ในพื้นที่ของหาดใหญ่นี่แหละค่ะก็เลยทำการวางแผนจับกุมตัวแล้วตอนที่จับกุมตัวก็คือมันเป็นจังหวะที่เขากำลังส่งมอบของกันพอดีทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะนายสมเกียรตินายเดชเปาซีเนี่ยนะรวมถึงลูกน้องเนี่ยเขาเดินทางมารับเฮโรอีนจากนายอนุวัฒน์จนกระทั่งสามารถจับได้ทั้ง3คน2คนเป็นคนเอามาทิ้งอีกคนหนึ่งมีคนเอาไปรับนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยึดของกลางได้คือเฮโรอีนล็อตนี้คาดว่าจะเอาไปปล่อยให้กับลูกค้าช่วงปีใหม่เนี่ยแหละค่ะบางส่วนอาจจะส่งต่อไปยังประเทศที่3ก็เป็นไปได้ทีนี้ตำรวจจับกุมทั้ง3คนส่งสภ.หาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันจำหน่ายโดยมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้วก็กระทำการค้าแล้วก็ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกข้อหาหนึ่งก็คือการขายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ครับ
เอาจริงๆแล้วต้องไปสืบนะล็อตใหญ่ 22 ล้านขนาดนี้แสดงว่าที่นายอนุวัฒน์ไปรับจะเอาไปส่งให้เนี่ยต้องไม่ธรรมดาใช่ไหม
ใช่ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ